อานิสงส์ถวาย อัฏฐะ ปัญญาสินธุ วายุตตานังหะโต สะขาโมสัทธา เชตะวะเน วิหะรันโต อัฏฐปริคารัง อารัพภะ กะเทสีติณบัดนี้จะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา สังฆทานกะธา พรรณนาถึงอานิสงส์แห่งการถวายเครื่องอัฐบริขารแปดประการเป็นทานแก่พระภิกษุพอเป็นเครื่องส่องทางแก่พุทธบริษัททั้งหลาย จักได้เลือกเฟ้นเอาแต่ทางที่ถูกไว้เป็นเครื่องดำเนินตามทานัง นามชื่อว่าทานนั้น มีธรรมทานวัตถุเป็นสาม จึงจะเรียกว่าทานคือเจตนาที่บริจาคให้ถึงสัพพะวัตถุต่างๆมีผ้านุ่งผ้าห่มเป็นต้นแก่ปฏิคาหกชื่อว่าอามิสทาน เจตนาที่คิดให้เป็นประโยชน์แก่ผู้อื่น โดยไม่หวังอามิสตอบแทนมีจิตบริสุทธิ์ทานให้ภิกษุสงฆ์ผู้ประพฤติพระธรรมวินัยเป็นสาธารณะทั่วไปไม่จำกัดตัว เรียกว่าสังฆทาน อานิสงส์ทานทั้งปวงนั้น เป็นกิจเกื้อกูลให้ความสุขกายสบายจิตแก่ผู้บริโภค ควรที่เมธีชนผู้ประกอบบำเพ็ญกุศลตามควรแก่โภคทรัพย์ของตน เมื่อจะให้ทานจงบำรุงเจตนาให้บริบูรณ์ ในการทั้งสามคือก่อนบริจาคหนึ่งกำลังบริจาคหนึ่ง และบริจาคแล้วหนึ่ง อย่ามีความวิปติสงสารเดือดร้อนต่อภายหลังเมื่อพร้อมไปด้วยเจตนาทั้งสามนี้แล้วจัดว่าเป็นทานสัมปทา มีวิบากไพศาลยิ่งหนักดังพุทธพจน์คาถาที่ยกไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า ปัญญา สินทะวยุตตานัง หะโต สะขาโมอิทังสัทธา เป็นอาทิดังนี้ ในการครั้งหนึ่ง องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อพระองค์เสด็จอาศัยกรุงสาวัตถีอันเป็นที่โคจรบิณฑบาตเสด็จประทับอยู่ในบุพพารามวรวิหารณป่าเชตวันในการครั้งนั้นยังมีมหาเศรษฐีผู้หนึ่งอยู่ในบ้านสขามะชื่อว่า หะโตละเศรษฐี ก็บังเกิดมีศรัทธาเลื่อมใสในพระพุทธศาสนา มันทะเป มันก็ปลูกโรงมณฑปไว้ช่องหน้า ยังเรือนแห่งตนแล้วจึงกระทำสร้างแปลงอัฐบริขารแปดประการเป็นต้นว่าผ้าจีวรสังฆติบาทและผ้ากรองน้ำ ขิลานะเภสัช และควานเสียมซิ่ว ชีมีดพราเสื้อซาดอาสนะ ภาชนะที่ครบครันเครื่องอัฐะ แล้วจึงทำการมโหสพอันยิ่งใหญ่ประจบครบกันอยู่ถึงเจ็ดวันแล้วจึงนำกองอัฐะเข้าไปสู่ป่าเชตวันณบุพพารามวิหารอันเป็นที่ประทับแห่งองค์สมเด็จพระพุทธเจ้าถวายบิณฑบาตและอัฐะแก่พระองค์กับทั้งพระภิกษุสงฆ์ห้าร้อยรูป เสร็จการภัตกิจแล้วก็กราบทูลถามถึงอานิสงส์ อันได้ถวายอัฐะสังฆทานว่าพันเตข้าแต่องค์สมเด็จพระพุทธเจ้าอันประเสริฐอุดมบุคคลผู้มีจิตศรัทธาประสันตนาการ มาสร้างอัฐบริขารแปดประการเป็นทานจะได้พ้นอานิสงส์อย่างไรพระพุทธเจ้าขา ในการครั้งนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า จึงตรัสพระธรรมเทศนาว่าดูก่อนเศรษฐี บุคคลนรชนยิ่งชายทั้งหลายมีใจใส่ศรัทธามาก่อสร้างอัฐบริขารแปดประการ ถวายเป็นทานก็จะได้อานิสงส์สามสิบหกกับบุคคลผู้นั้นจะไม่ไปสู่อบายนานได้ร้อยชาติ จะได้เสวยสมบัติอันโอราริกภาพในมนุษย์สุคติแล้วจะได้เสวยทิพยสมบัติในสุราเลยเมืองสวรรค์ภายหลังจะได้พระนิพพานสมบัติอันสิ้นภพสิ้นชาติสิ้นทุกข์ สิ้นทุกข์สิ้นภัยในวัฏฏะสงสาร การก่อสร้างอัฐบริขารนี้เป็นเยี่ยงประเพณีแห่งพระบรมโพธิสัตว์สืบสืบกันมาพระพุทธฎีกาตรัสชนีแล้วจึงนำเอาอดีตนิทานมาตรัสเทศนาว่า ดูก่อนเศรษฐีในอดีตการล่วงมาแล้ว ในครั้งพระดิษโพธิสัตว์บำเพ็ญพระบารมีบริบูรณ์แล้วได้ตรัสแก่ปรมา ภิเษกสัมโพธิญาณทรงพระนามชื่อว่าพระดิษสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงพระมหากรุณาโปรดเวไนยะสรรพสัตว์ให้ตั้งอยู่ในทางสวรรค์และทางพระนิพพาน ทุกขะตะปุริโส เหตวา ครั้นนั้นยังมีบุรุษเข็ญใจเลี้ยงชีพได้โดยยาก ไปเที่ยวเก็บผักหักฟืนมาค่าย เลี้ยงชีพตามอัตภาพ อยู่มาวันหนึ่งไปเห็นพระปัจเจกโพธิองค์หนึ่ง อยู่ในป่าก็มีจิตศรัทธาปะสันตนาการเลื่อมใสในคุณพระรัตนตรัยจึงเข้าไปสู่ที่ไกลนมัสการพระปัจเจกโพธิเจ้า แล้วก็แบกเอามีดพระและพักแล้วก็กลับเข้าสู่เมืองเรือนแห่งตนแล้วก็ค่ายได้มูลค่า แล้วจึงนำไปซื้อผ้าแพรมาทำเป็นสบงจีวรสังฆติบาทครบเครื่องอัฐะ แล้วจึงนำไปถวายแก่พระปัจเจกโพธิเจ้า แล้วจึงตั้งปณิธานความปรารถนาว่าด้วยเดชะบุญแห่งข้าพเจ้าได้ทำทานในครั้งนี้ขอให้ข้าพเจ้าพ้นจากความเข็ญใจได้ยากเหมือนดังชาตินี้ และเมื่อข้าพเจ้าได้ท่องเที่ยวอยู่ในวัฏสงสารตราบใดขอให้ข้าพเจ้าบริบูรณ์ด้วยทรัพย์สมบัติให้ได้จำแนกแจกทานแก่ฐานผู้มีศีลและยาจกวานิพกคนข้อทานถูกท่วนหน้าตราบนั้นเล ขอให้ข้าพเจ้าได้ตรัสรู้เป็นพระสัมโพธิญาณโปรดสรรพสัตว์ออกจากวัฏสงสารครั้นปรารถนาชนีแล้วก็ลากลับไปสู่บ้านเรือนแห่งตนขวนขวายห้าเลี้ยง มารดาตราบเท้าสิ้นอายุ ก็ได้ขึ้นไปบังเกิดในดุสิตพิภพ มีวิมานทองสูงได้ยี่สิบห้าโยชน์มีนางฟ้าเทพอัปสรห้าร้อยเป็นบริวาร ครั้นจุติจากดุสิตพิภพนั้นแล้วจึงลงมาถือกำเนิดในตระกูลสากยะเสตราชกรุงสาวัตถีบริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ ครั้นเจริญวัยขึ้นก็ได้เสวยราชสมบัติแทนบิดา จึงทรงพระนามว่าสมเด็จพระยาปัสเสนทิโกศลในการบัดนี้เลครั้นจบพระสัทธรรมเทศนาพระพุทธเจ้าแล้ว ก็ทูลลาเมื่อสู้เรือนแห่งตนเมื่อครั้นสิ้นพระชนมายุก็ได้ไปบังเกิดในดุสิตเสวยสมบัติทิพย์มีวิมานทองสูงได้ยี่สิบโยชน์มีนางควาเทพอัปสรกัลยาสามหมื่นเป็นบริวาร แวดล้อมไปด้วยรัศมีเรืองรองวิจิตรบรรจงโอภาส งามบริสุทธิ์สะดุดเสวยทิพย์สมบัติอยู่ในวิมานมาศนี้และท่านผู้เป็นบัณฑิตยชาติพึงนมัสการและกระทำเยี่ยงอย่างพระอริยเจ้าแต่ปางก่อนที่ล่วงลับไปแล้วแต่หลัง เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้